ผีลึก มื้อนี้บ่าวแจ๊บมาเห็นปั๊ม ปอ ตอ ทอปั๊มหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อยู่เลียบคลองประปาเนาะ ช่วงจาก อ่า แจ้งวัฒนะมุ่งหน้ามาทางเหนือเนาะ มาสรงประภาเนาะทุกคนเนาะ ปั๊มสิอยู่ขวามือ เอ้ย อยู่ซ้ายมือเนาะทุกคนเนาะ
สวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องพื้นบ้าน ชาแนล มื้อนี้บ่าวยอดมีเรื่องราวจะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกัน เป็นเรื่องราวของความล้ำสมัยและความทันสมัยของห้องน้ำในประเทศไทยตามสถานที่ต่างๆเนาะซึ่งบ่าวยอดมีคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้เราก็ได้มาจากบ่าวแจ๊บเนาะที่เพิ่นได้ถ่ายแล้วก็เพิ่นได้ส่งมาให้เฮาเนาะถ้าหากว่าผู้ใดอยากเข้าไปติดตามและรับชมสามารถเข้าไปได้ ชื่อช่องเพิ่นเนาะสตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บสามารถเข้าไปได้เลยเนาะซึ่งบ่าวยอดเนาะได้เห็น และก็ได้ไปใช้บริการที่ห้องน้ำในประเทศไทย ซึ่งบ่าวยอดแรกๆเนาะบ่าวยอดมาบ่าวยอดยังบ่คุ้นเนาะในการใช้บริการหรือว่าการใช้ที่แบบว่าห้องน้ำที่แบบว่าสะดวกสบายหั้นล่ะว่าซั่นซะแต่ว่าคนบ้านนอกเนาะเข้าในเมืองคือจังหกปีที่แล้วเนาะบ่าวยอดเข้ามาในกรุงเทพมหานครว่าซั่นซะอยู่ที่ลาดพร้าวเนาะอยู่ที่อันนั้นพี่น้องเขาฮ้องว่าหยังเนาะอยู่ไอ้ซอยหนึ่งอะนะพี่น้องยูเนียนมอลล์บ่หรือว่าเพิ่นเพิ่นฮ้องหยังเนาะถ้าหากว่าผู้ใดฮู้เนาะก็คอมเมนต์มาเบิ่งเนาะอยู่อยู่ซอยหนึ่งเนาะตอนนั้นที่บ่าวยอดเข้ามาเนาะบ่าวยอดก็จำชื่อบ่ได้แล้วเนาะบ่าวยอดก็ได้เฮ็ดงานอยู่ชั้นสามเนาะได้เฮ็ดงานอยู่ชั้นสามที่ได้ไปเฮ็ดงานกับพอมีมื้อหนึ่งเนาะบ่าวยอดก็ได้ไปเข้าห้องน้ำได้ไปเข้าห้องน้ำก็จะมีเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์หนึ่งที่บ่าวยอดจำได้บ่ลืมเลยพี่น้องคือแบบว่าบ่าวยอดเข้าไปเนาะมันบ่คือบ้านเฮาอะนะพี่น้องมันบ่คืออยู่บ้านนอกเนาะพอเข้าไปแล้วทีนี้มันจะบ่มีแอ่งน้ำเนาะบ่มีแอ่งน้ำปกติเฮาเข้าบ้านนอกเฮาเนาะก็จะมีแอ่งน้ำแม่นบ่พี่น้องแล้วก็มีขันอยู่หนึ่งใบเนาะหรือว่ามีโอ่อยู่หนึ่งโอ่หนึ่งใบตามบ้านบ่าวยอดเนาะแต่พอบ่าวยอดมาเห็นพี่น้องเออบ่าวยอดก็บ่จักแนวสิเฮ็ดเนาะบ่าวยอดบ่จักแนวสิเฮ็ดบ่าวยอดก็เบิ่งเนาะซึกแบบว่าเบิ่งเออว่าลักษณะใดเนาะเห็นหมู่เฮ็ดเออมันแบบนี้พี่น้องคือแบบว่ามันทันสมัยหั้นนะบ่าวยอดก็บ่อยากเว้าลึกเพราะว่ามันอาจจะบ่น่าฟังเนาะบ่อยากเว้าลึกบ่าวยอดก็เลยศึกษาเบิ่งตัวนั้นเออบ่าวยอดก็เฮ็ดตามลักษณะลักษณะที่แบบว่ามันมีอาจจะมีแบบว่าลูกศรอยู่เนาะวิธีให้เฮาเฮ็ดว่าเออลักษณะใดหั้นนะแต่พอบ่าวยอดบ่าวยอดก็เลยว่ายังซุมื้อนี้นะบ่าวยอดยังอดหัวตัวเองเลยว่าอดขำตัวเองเพราะว่า มันบ่ได้แม่นเรื่องอันนั้นเลยเด้บ่แม่นเรื่องยากเลยแต่ว่าคนบ้านนอกเข้ากรุงอะนะแบบว่ามันก็เลยมาเห็นสิ่งเหล่านี้เนาะมันค่อนข้างที่จะเขินอายนะหรือว่าแบบว่ามันบ่เคยเนาะอย่างเช่นเฮาไปห้องน้ำเนาะห้องน้ำในประเทศไทยหรือว่าห้องน้ำในบ่อนที่เพิ่นเจริญเพิ่นจะบ่ได้บ่ได้บ้านเฮามันบ่มีนะมันสมมุติว่าเฮาไปเฮาก็จะข้างทางเลยพี่น้องเดเข้าข้างทางเลยเนาะแบบว่าอันนี้แบบว่าสมมุติเฮาไปเนาะเพราะว่าข้างทางนี่ก็อาจจะสามารถได้เนาะแต่ว่าสมมุติว่าเฮาไปเฮ็ดงานหรือว่าเฮาไปสถานที่ต่างๆเนาะมันก็จะมีแบบว่าห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะยกตัวอย่างว่ามีห้องน้ำแต่พอเฮามาเห็นเนาะลักษณะนี้เฮาก็เลยแบบว่าเออความล้ำสมัยหรือว่าความแบบว่าต่างจากบ้านเฮาเนาะซึ่งอันนี้บ่ยอดก็บ่ฮู้ได้ว่าบ้านเฮามันมันมีบ่นะถามว่ามีมันก็น่าจะมีมันก็อาจจะอยู่เวียงจันทน์หรือว่าอยู่ในเมืองเพราะว่าบ่ยอดก็บ่เคยไปเนาะแต่พอได้บ่ยอดได้เห็นเออมันเป็นก็เป็นอีกอีกมิตินึงเด้ที่แบบว่าคนที่แบบว่าเพิ่นเคยเห็นอยู่แล้วเพิ่นเคยใช้อยู่แล้วเพิ่นใช้เป็นอยู่แล้วเนาะซึ่งบ่ยอดนี่นะคนใช้บ่เป็นเนาะมันก็เลยแบบว่าเออสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นหน้าตาประทับใจเนาะในเรื่องราวทุกเรื่องราวพี่น้องอย่างคลิปคือบ่าวแจ๊บเนาะเพิ่นได้ไปเพิ่นก็รีวิวแล้วเพิ่นก็เห็นสิ่งต่างๆในประเทศไทยคือแบบว่าปั๊มสะอาดเนาะแล้วก็เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเนาะแบบว่าดึงบ่ได้ดึงเลยประตูเนาะเข้าไปก็อัตโนมัติเลยประตูเนาะนั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่ต่างๆเนาะอันนี้บ่าวยอดก็มามาเล่าความแบบว่าปึกของบ่าวยอดนะนะคือว่าในที่บ่าวยอดเข้ามาแรกๆคือแบบว่าบ่เคยเจอสิ่งเหล่านี้เนาะแต่ว่าคนว่าโอ้โง่ขนาดเด้แบบนี้อันนี้เฮาเฮาก็บ่ได้ว่าเนาะแต่ว่าเฮาก็จะมาเล่าในสิ่งที่แบบว่าเฮาเจอนะในสิ่งที่แบบว่าคนบ้านนอกคนหนึ่งที่เข้ามาเนาะมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเออสิ่งเหล่านี้นะสิ่งแบบนี้นะมันก็จะบ่มีแล้วคนบ้านนอกแบบนี้นะเนาะหลายคนก็อาจจะจะเว้าแบบนี้แต่ว่าบ้านนอกกว่าบ่ยอดมันก็ยังมีเนาะในโลกนี่ว่าซั่นจ้ะคนที่แบบว่าบ่ได้มีความรู้แล้วก็คนที่แบบบ่ได้ไปบ่อนอื่นซึ่งบ่ยอดก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนานะพอได้เข้ามาเห็นสิ่งเหล่านี้นะพี่น้องมันก็เลยแบบว่าตกใจเนาะตกใจไปเบิดอันนี้แหละมันก็เป็นอีกอีกที่แบบว่าในในการเข้ามาทำงานที่เมืองไทยพี่น้องบ่ยอดได้เจอสิ่งเหล่านี้เนาะเออหรือว่าภาพตลกเหล่านี้บ่ยอดก็เลยแบบว่าเออจดจำแล้วก็จะนำมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะซึ่ง เรื่องราวทุกเรื่องราวพี่น้อง มันก็มีที่มามีที่ไปเนาะ ซึ่งบ่าวยอดอันนี้ก็คลิปอาจจะบ่ได้ยาวเนาะ เพราะว่าบ่าวยอดก็จะมาเล่าในมุมมุมมองของบ่าวยอดและกับโมเมนต์ของบ่าวยอดเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี
อืม ผีลึก มื้อนี้บ่าวแจ๊บมาเห็นปั๊มปตทปั๊มหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอยู่เลียบคลองประปาเนาะช่วงจากอ่าแจ้งวัฒนะมุ่งหน้ามาทางเหนือเนาะมาทรงประภาเนาะทุกคนเนาะปั๊มจะอยู่ขวามือเอออยู่ซ้ายมือเนาะทุกคนเนาะเป้าเป็นปั๊มใหญ่เลยก็งามหรูหราแฮงอีหลีหลอเนาะบ่าวแจ๊บก็เคยบ่าวแจ๊บเองก็เคยเข้าหลายปั๊มเนาะทุกคนเนาะมีปั๊มนี่เนาะทุกคนเนาะมันมันสุดยอดอีหลีหลอปั๊มนี่นะอ๋อปั๊มเปิดใหม่เลยทุกคนนะยังบ่ทันได้ไอ้ท่านมีแบบว่าร้านค้าครบแต่ว่ามีร้านค้าที่กำลังเฮ็ดอยู่หลายร้านเนาะทุกคนเนาะแต่เป็นปั๊มที่ใหญ่งามขนาดเลยบอกใจว่าโอ้สุดยอดใช้คำว่าหรูเลยนะเนี่ยบ่อนอ่างล้างมือว้าบ่อนอ่างล้างมือเลยสำคัญเลยอ๋อเนาะห้องน้ำอันนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ทุกคนโอ้พิลึกนะเนาะโอ้สุดยอดพิลึกอีหลีทุกคนโอ้เราจะต้องยอมรับเลยว่าที่นี่คือพิลึกพิล่ำอีหลีปตทเนาะปั๊มปตท.